มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เช็คด่วน ถ้าไม่อยากเงินหาย อย่ารับหมายเลขโทรศัพท์พวกนี้ วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานว่าเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าได้โพสต์ข้อความระบุว่าเตือน ไม่รับสายเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยบวก หกเก้าเจ็ด และบวก หกเก้าแปด ลดเสี่ยงการถูกหลอกโอนเงิน กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส แจ้งเตือนไปยังประชาชนไม่ต้องรับสายโทรศัพท์ จากหมายเลขโทรศัพท์ที่ไม่คุ้นเคย และหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย บวก หกเก้าเจ็ด หรือบวก หกเก้าแปด ไม่ว่ากรณีใดๆ โดยเด็ดขาดนะคะ สำหรับข้อสังเกตนะคะ แนวทางการป้องกันดังนี้ค่ะ เบอร์ที่มีเครื่องหมาย หกเก้าเจ็ด หกเก้าแปด นำหน้าให้สงสัยไว้ก่อน กรณีการรับสายสังเกตความผิดปกติของปลายสายได้จากคำถามเช่น การถามชื่อและข้อมูลส่วนตัวโดยตรงเป็นต้น หากสนทนาทาง Voice Call แล้วมีสติคอยสังเกตปากกับเสียงตรงกันหรือไม่ หากว่ามิจฉาชีพข่มขู่ว่ากระทำผิดและต้องไปแจ้งความหรือว่าติดต่อเจ้าหน้าที่ ให้นัดหมายไปพบเจ้าหน้าที่เพื่อแจ้งความสอบปากคำชี้แจงหรือยื่นพยานเอกสารพยานวัตถุณสถานที่ราชการด้วยตนเอง หากมิจฉาชีพส่งเอกสารมาข่มขู่ให้ตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ที่หน่วยงานที่ออกเอกสารนั้นโดยตรงหรือว่าโทรหาตำรวจท้องที่ โดยโทรไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือว่า หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือว่า ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกหก สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ เข้าพบพนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุ เช็คด่วนนะคะ ถ้าไม่อยากเงินหายอย่ารับเบอร์โทรศัพท์หมายเลขนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ